สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The VERY TIME วันนี้เราจะพาไปดู สิบ อันดับเกมอินดี้แนว Platform ในปี สองพันสิบสี่ ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย Xeodrifter เป็นเกมแอคชั่น Platform ทู ดี สไตล์ที่ให้คุณสำรวจดวงดาวลึกลับ พร้อมอัปเกรดอาวุธและพลังพิเศษ เกมเพลย์รวดเร็ว เสียงเพลงเร้าใจ เหมาะกับคนที่ชอบความท้าทายในการสำรวจและต่อสู้ Freedom Planet เกมแนว Platform ได้รับแรงบันดาลใจจากเกม Sonic แต่เพิ่มกลิ่นอายของความเป็นแอคชั่นและเนื้อเรื่องที่เข้มข้น ตัวละครมีความสามารถเฉพาะตัว เกมเพลย์ลื่นไหล สนุกและท้าทาย สำหรับแฟนเกม Platform สายเร็วแรง Momodora ทรี เกม Platform กราฟิกสุดน่ารัก แต่เกมเพลย์จริงจัง มีทั้งความยากและความลึกในการเล่น แอคชั่นที่รวดเร็ว ระบบการต่อสู้ที่เรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ เหมาะกับคนรักเกมอินดี้สายดาร์กแฟนตาซี Outland เกมแนว Platform ที่ผสมระบบสลับพลัง ในรูปแบบแสงและเงา ต้องใช้ความคิดและความเร็ว เกมมีสไตล์ภาพที่สวยแปลกตา พร้อมบอสที่ท้าทายตลอดทาง Mercenary King Reload Edition เกม Platform Run and Gun ร่วมมือกันเล่นได้ถึง สี่ คน มีระบบ craft อาวุธหลากหลาย และมี mission ที่เล่นซ้ำได้ สนุกทั้งโซโล่และเล่นกับเพื่อน เหมาะสำหรับคนที่ชอบเกมยิงแนวคลาสสิก Towerfall Ascension เกมยิงธนู Platform ที่สนุกมากในปาร์ตี้ ระบบการเล่นรวดเร็วและแม่นยำ มีโหมด co-op และโหมดต่อสู้ที่สมดุล ดีไซน์ map ที่ยอดเยี่ยม ทุกเกมคือความมันแบบไม่ซ้ำซาก The Expendables เกมแอคชั่น Platform ที่อ้างอิงจากหนังเรื่อง Expendables เกมเพลย์มันระเบิด ตัวละครหลากหลาย เล่นเพลินทั้งคนเดียวและเล่นกับเพื่อน Shovel Knight Treasure Trove เกม Platform สุดคลาสสิก ที่มีหลากหลายแคมเปญและตัวละครให้เล่น พร้อมเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม ดนตรียอดเยี่ยม และเกมเพลย์ที่ลึกอย่างน่าทึ่ง เหมาะสำหรับทั้งคนเล่นเก่าและคนเล่นใหม่ Geometry Dash เกม Platform จับจังหวะ ที่ท้าทายประสาทและความแม่นยำ ดนตรีสุดมัน กราฟิกสดใส เล่นแล้วติดงอมแงม เหมาะสำหรับคนที่รักความเร็วและจังหวะ Button Block Theater เกม Platform ที่มีโหมดเนื้อเรื่องและมัลติเพลเยอร์ เกมเพลย์สนุก เล่นได้ทั้งคนเดียวและเล่นกับเพื่อน สนุกแบบคาดไม่ถึง เป็นยังไงบ้าง มีเกมไหนที่คุณชอบและติดอันดับบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ถ้าคุณชอบเกม เราคือเพื่อนกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า